Zombie Apocalypse.
โอเคครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมบอสแฮมเมอร์วันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม Minecraft ใน Minecraft เวอร์ชัน1.16.40 เป็น EP ที่ 4 แล้วนะครับ ก็หลังจากคลิปก่อนที่ผมได้ ไปในนรกมาแล้วไปเก็บของมานิดหน่อยแล้ว ก็เจอ biome ใหม่นะครับ เป็น biome รู้สึกว่าจะเป็น biome เถ้าถ่านนะครับ กับ biome เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้นไม้สีแดงนะครับในวันนี้ผมจะทำการออกผจญภัย ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่เมื่อวานผมออกไปแต่ผจญภัยในนรก ซึ่งผมไม่ได้ออกไปตัดไม้แล้วก็อุดหรือว่าไปทางฝั่งนี้เลยนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ วันนี้เราจะทำการไปที่ ฝั่งทางโน้นก่อนนะครับในทางคอกวัวนะ โอเค ผมก็จะขอไปทำการเตรียมของก่อนนะ ของที่เราควรเอาไปก็คือหนึ่งก็เลยไม้ เอามา เดี๋ยวผมขอเก็บของแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ของรกมากเลยเดี๋ยวเอาไม่ต้อง แยกแล้วคนใส่รวมๆกันไปเลย ธนูมันนี่ เดี๋ยวผมทำการ craft เป็น pickaxe เหล็กก่อนนะ pickaxe เหล็กผมได้พังไปแล้วนะครับ เอาไหนพี่ แล้วผมก็ได้ไปขุด magma block มา ซึ่งน่าจะมีประโยชน์กับเรามากนะครับ ผมอยากจะทำแบบเป็นลิฟต์นะ ผมจะไปสร้างบ้าน บ้านหลังนี้ผมก็คือว่าสร้างอยู่จำลองไปนิดนึง สักประมาณ 2-3 EP ผมจะไปสร้างบ้านบนฟ้านะ โอเค เดี๋ยวเก็บของก่อนนะ เก็บไอ้นี่ไป ทรายเก็บไป เอาทรายรวมกับเขา เก็บ โอเค ประมาณนี้น่าจะได้ เดี๋ยวขอไป เดี๋ยวขอเพิ่มเสียงก่อนเกมก่อนนะ อุ้ยเหมือนผมเจอเสียงซอมบี้ทุกคน เป็นไม้ครับ เป็น stick ก็ครับเป็น pickaxe ปึ๊บปึ๊บ นี่เสียงซอมบี้ ปิดก่อน เดี๋ยวขอเก็บเหล็กไว้นะ แล้วก็ธนูมาผสมกัน ให้มันต่ออายุยืนยาวกว่านี้ เอ้าธนูอีกอันหนึ่งอ๋อนี่ไง ปึ๊บ เสร็จ โอเค ทำการออกผจญภัยกัน แต่ก่อนออกผจญภัยผมขอนอนก่อน นอนได้ไหมอ้าว นอนไม่ได้ monster ใกล้อีก โอ้ ตายละ เดี๋ยวขอ craft เรือให้ก่อนนะเผื่อได้ใช้ ปึ๊บ เรือ ตัวซอมบี้เสียงอะไรเนี่ย แมงมุมอีกแล้วอะ มองอะไร โอ้ยกระตุกกระตุก เสียงซอมบี้อยู่ไหนอะ อ๋ออยู่หลังบ้าน ช่างมัน ในเมื่อนอนไม่ได้ผมก็จะไม่นอนเราเริ่มออกเดินทางกันเลยทุกคน ตอนนี้มีขนมปังอยู่58แผ่นนะ เดี๋ยวเรืออยู่ไหน เราจะทำการสำรวจกัน ก่อนจะไปสำรวจเดี๋ยวผมขอตัดต้นไม้ต้นนี้ก่อน เฮ้ยเหมือนมีซอมบี้กำลังเดินมาทางเรานะ ตายไปซะ ซอมบี้ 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 เอาล่ะเราจะทำการเดินไปทางนี้ เราจะไปหาไบโอม ใหม่นะครับไม่รู้ว่าเป็นไบโอมอะไร เดี๋ยวขอถอดโลกก่อนนะ ไป โอ้ชนชนชน ถ้าชนใบบัวมันก็จะได้ใบบัวมาแบบนี้นะ เอาล่ะเดี๋ยวขอ อุ๊ยผมเจอกระท่อมแม่มดนะทุกคน โอ้โหดวงอะไรมันจะดีขนาดนี้ ดวงอย่างดีเลยเจอกระท่อมแม่มด อย่างนี้ก็สวยสิครับ โอเคเราจะขึ้นกระท่อมแม่มดยังไงดี มีแม่มดอยู่ข้างในด้วย เอาไงดีทุกคน เดี๋ยวขอขึ้นลงจากเรือก่อน เฮ้ย แม่มดอย่า ไปละ อย่านะอย่านะ ขอ ยิงไม่ได้อีก ทำไงดี โอ้ โห creeper ก็อยู่ใกล้ๆอีก ขอคราฟเป็นไม้ มันลงมาแล้วทุกคน โอ๊ย ปายาพี่ใส่ผมตายตายไปซะ เฮ้ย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 ใจเย็นแม่มดใจเย็นๆเราคุยกันได้นะ โอ๊ยมันยาปายา slow ไปอีก โอ้โหน้ำยา damage โอ้ทุกคนมันจะตาย ใจเย็นๆใจเย็นๆ โอ้โหล้อมหน้าล้อมหลังอย่ามาเถอะนะขอร้อง ให้อยู่แบบสงบเถอะ อย่ามานะแม่มดขอร้องละ เดี๋ยวผมขอทำการต่อกันนะ วางสิ วางไม่ได้ เออวางได้แล้ว โอเค ต่อขึ้นครับ สูงๆประมาณตรงนี้แล้วกัน เราจะทำการต่อไปว่าแม่มดนะ โอ้ไม่น่าเลยไม่น่าห้าวเลย วิไม่โดน ไม่โดนอีกแล้ว วายไม่โดนแม่มด วาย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 ไม่โดนหรอกเว้ย เว้ย ซอมบี้เกิดบนโดนด้วย จะไปไงดีเนี่ย ขี่น้ำยาสโลดูเหมือนว่าจะหายไปแล้วนะ โอ้ ออกมาก็เจอเรื่องแบบนี้เลย ไม้ครับมาเกือบหมดเลยแล้วกัน โอ้โหเจอแม่มดสองตัวเอาไงดี ไงจะซอมบี้ตัวนี้อีก ตายไปซะซอมบี้ แม่มดสองตัวทำไงดี วิแม่มดออกมาอีกแล้ว โอเคยังดีที่ วางได้ แม่มดสี่ตัวเอาไงดีล่ะคราวเนี้ย1 2 3 4อย่ามีตัวที่ห้ามาเลยนะขอร้อง โอเคเปิดช่องว่างได้อยู่ อย่าขอแค่อย่าล่วงลงไปก็พอ อุ๊ยรออุ๊ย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  โอ้เจ็บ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  ขอลายานะแม่มด ยา จะตายผมจะตาย จะตายแล้ว ขอละอย่าพึ่งนะแม่มด วิสลามเกิดเดี๋ยวผมฆ่าแม่มดตัวนี้แล้วผมจะไปฆ่าสลามต่อ แม่มด อย่า กดคลิกรัวๆเลยจังหวะนี้ อุ๊ยโอ้ผมตายโอ้เอาไงดี โล่อ๋อก็ว่าอยู่โล่หายไปไหน โล่มันอยู่นี่ โอ้ผมตายทุกคน ตายละคราวเนี้ย เช่าเรือมาจากไหนเนี่ย เสียงอะไร ช่างเถอะ โอ้ เดี๋ยวค่อยไปแล้วกันนะ ตอนนี้ก็เช้าแล้วเดี๋ยวขอพักให้เช้าเลยกัน time set ดีเพราะผมขี้เกียจรออีกเช้านะ โอเคเดี๋ยวผมขอไปตัดไม้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยจะไปล้างแค้นนะครับ ไม่ได้เอาธนูไว้ด้วยนี่สิ ไม่ใช่ไม่เอาธนูมาไม่ได้เอาลูกธนูมาด้วย ขุดไม่ได้ขุดได้ละ ขึ้นสิเฮ้ย ได้ละ ค่อยๆขึ้นค่อยๆไป เราต้องรีบฆ่าแม่มดให้เร็วที่สุดทุกคน ผมจะลงไปบวกกับมันเลยนะ ผมจะไม่รอนะอย่างวันนี้ แม่มดอยู่ไหน โอเคแล้วไปไม่มีแม่มด ปักเลย เอาล่ะไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับแม่มดเลย นี่มันน้ำยาอะไร อ๋อผมรู้แล้วน้ำยาฮิวทุกคน เดี๋ยว ไม่มีใช่ไหม อยู่หลังบ้านใช่ไหมเดี๋ยวกลับมาเอา ขอทำการผจญภัยก่อน แม่มดตัวนี้อย่านะ โอเคไม่ใช่วัวเฉยๆ โอ๊ย แล้วผมทำการไป ผมขอข้ามป่าสนไปเลยนะ ผมจะไม่ทำการผจญภัยตรงป่าสน จะออกไปแถวทะเลนู่นแหละ โอ้ยชนแต่ใบหญ้าเว้ยไอ้ใบบัว ใบหญ้าอะไรล่ะโอ้ อะไรอ่ะ เดี๋ยวผมเจอ ดูเหมือนจะเป็นประตูนรกนะ ใช่จริงๆด้วยทุกคนมันก็คือประตูนรกครับ เดี๋ยวขอหยุดคลิปไว้สักครู่นะครับ โอเคครับผมก็กลับมาแล้วนะ <coughs> โอ้ยถูกดูดอย่า ผมก็ได้ทำการขุด บล็อกเขาเรียกว่าอะไรนะบล็อกทองอยู่ตรงนี้นะ โอเค เอาไงดี ผมจะเริ่มไปต่อเลยนะทุกคน อุ้ยร่วง โอเคขึ้นมาแล้วทางนี้ ทางนี้ทางนี้แหละถูกแล้ว ทิ้ง โอ้ยชนมั่วไปหมดเลย เดี๋ยวผมจะทำการออกไปนอกทะเลนะครับแต่ก่อนจะออกไปเดี๋ยวผมขอเก็บสาหร่ายตรงนี้แป๊บนึง เว้ยเว้ยเว้ย ตายตายแน่ๆไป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 ด่วนเลย เอาห่างจากซอมบี้น้ำได้นิดหนึ่งแล้ว ทำการเก็บเลยนะ แล้วจากนี้ผมก็ทำการขึ้นนะครับ ขึ้นด่วนๆเลย จะตายโอเค เราก็จะทำการเก็บ วิเต่ามาเต่ามา เอ้ยไม่ใช่เต่ามาไอ้ซอมบี้น้ำมา ซอมบี้น้ำเหรอ ซอมบี้ น้ำเหรอซอมบี้น้ำเหรอ เฮ้ยทุกคนเต่า เอาไงดี ปล่อยเต่าไปก่อนแล้วกันผมก็อยากทำ หมวกกระดองเต่านะ แต่ว่าเอาไว้ก่อนนะ โอเคโอ้ยบังคับยากจริง อีกอันหนึ่ง โอเค เราได้มาประมาณ ชุดหนึ่งชุดต่ออีก43อันนะเดี๋ยวผมทำการเริ่มออกทะเลแบบจริงจังละ ก็ดีอยู่ เหมือนผมเจอ ใช่ปะการัง ใช่ครับผมเจอไบโอมปะการังแล้วนะ ปะการังเยอะแยะเลย อะไร เราขอจอดแป๊บนึงนะ เรามาสองตัวเหรอ ไบโอมปะการังก็ใหญ่ ใหญ่มากเลยด้วย เราขอขึ้นก่อนนะ เหมือนผมจะเห็นเป็นกอใหญ่ๆเลย แล้วก็มีเทียนใต้น้ำไฟอะไรด้วย เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆใช่ครับมันเป็นไฟใต้น้ำนะครับ สว่างจ้าเลยแต่เราจะไม่ขุดเก็บขึ้นมา เราจะเดินทางต่อไปนะ จนกว่าจะเจอไบโอมที่มันอยู่บนบกนะครับ ระหว่างนี้ก็รอไปก่อน ขี่ตรงไปเรื่อยๆเลยนะทุกคน อะไรอะ นี่อะไร อุ๊ยเหมือนผมเจอเรือเอ้ยไม่ใช่ดิ นี่มันปราสาทดิทุกคน เฮ้ยหายากว่ะ ปราสาท เขาว่าขุดรอบๆจะเจอนะ แต่ผมก็ อุ้ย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 ไปได้ผมจะตายผมจะตาย ขึ้นน้ำด่วนเลย ด่วนเลย เกือบตายแล้วคนโอ้โหซอมบี้น้ำมันมา เราเจอซากปรักสถานนะมันเป็นแบบ ที่ก่อสร้างอยู่ใต้น้ำอ่ะ โอ้ยจะจม ไปต่อทุกคน เหมือนจะเจอเกาะแล้วนะ เจอเกาะ เกาะอะไรอุ้ย เกาะมันมีไบโอมดาวอุดด้วย เกาะนี้ผมจะข้ามไปก่อนนะ ขึ้นเลยดีกว่า ผมเดินทางทะเลมานานแล้ว เดี๋ยวขอดูรอบๆก่อนนะ ว่าตรงนี้มีอะไรไหม ไม่หวังว่าจะไม่มีอะไรนะไปต่อ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะทุกคน ซึ่งเราควรพักอาศัยอยู่บนเกาะก่อนดีกว่า เอ้า จะกดวางใหม่ทำไมเล่า โอเคขึ้นเลย ไม่ มันไม่ใช่ไปอมดักอุดๆไง เอ้ยใช่อยู่ แล้วก็ monster เริ่มเกิดแล้วด้วย เอาไงดี ผมขึ้นเลยแล้วกัน เอ้ยผมลงเหมืองดีกว่า ลงไปข้างล่างนะ อุ้ยเหล็กยังเยอะ เดี๋ยวขอปักท็อตก่อน โอเคเหมือนจะเป็นรูเล็กๆนะ เดี๋ยวผมทำการขุดดินไป กบตรงหน้าถ้ำก่อนเพื่อไม่ให้ monster อะไรเข้ามานะ สัก10ก้อนก็พอละ ถ้า monster เดินเข้ามาระหว่างผมขุดอยู่ผมบอกเลยผมตายแน่นอน โดยเฉพาะไอ้ตัวเขียวอยู่ข้างหน้าผมเนี่ย โอเคเดี๋ยวทำการขุดเหล็กก่อนนะ เดี๋ยวผมค่อยอุด อุ้ยตกใจเสียงม้า นี่ ปึ๊บ ปิดยากจัง ปิดเร็วๆสิ โอ้ย ไม่ได้ โอเคเหลือช่องไว้เท่านี้แล้วกัน ขุดเหล็กไปก่อน อยู่นี่เหล็กเยอะมากเลยถึงจะเป็นถ้ำเล็กๆก็เถอะเดี๋ยวผมจะขุดลงมาอีกนะเผื่อได้เจออะไรนะ ตอนนี้ผมอยากเจอมากที่สุดก็คือ spawner แบบเอา spawner มาทำฟาร์มอะไรเงี้ย โอเคขุดลงไปตรงนี้เลยนะ เสียงอะไรทุกคนเดี๋ยวผมพูดเสียงนะ เหมือนได้ยินเสียงตัวอะไรเลย อาจมืดเต้นเลยนะทุกคน ขุดลงไปก่อน เฮ้ยดินนะ มืดนี่ มืดมากเลย ตอนนี้อยู่วายที่เท่าไหร่ผมก็ยังไม่รู้นะ โอ้ยโอ้ย อะไรเนี่ย ตรงนี้ลึกพอหรือยัง โอ้ยังไม่ลึกเลย ขุดลงไปลึกกว่านี้ ว่าแล้วว่าแล้ว ว่าแล้ว ลงมาเป็นไงล่ะครับ ลาวารับให้สิครับรออะไรอะ เดี๋ยวจะทำการตรงนี้นะ เฮ้ยกลัวจ้ะเดี๋ยวค่อยมาขุดทีหลัง เฮ้ยทอง ของดี เสียงซอมบี้อยู่ไหนเนี่ย เสียงซอมบี้อยู่ไหนเนี่ย เหมือนเป็นเสียงน้ำนะ เดี๋ยวขอสำรวจถ้ำตรงนี้ก่อน โอ้ยซอมบี้เยอะมากเลย มันจะไม่มานะ ตรงนี้เอ้ามีอีกเหรอ เยอะจัง นี่เราทำการปักไฟอุ้ยเสียงซอมบี้ไกลมากเลย นั่นแน่ นี่หมดแล้วแสดงว่ามันต้องมีเหมืองข้างๆกันแน่นอนเลย เสียงโคตรชัดเลยอะ ทำการ ขุดนะ ปรับ เรียบร้อยกบทาง เสียงซอมบี้มันอยู่ใกล้จริงๆนะ เดี๋ยวลองไปอีกทางหนึ่งดู เราลงมาจากรูนี้ใช่ไหม ยังไงเสียงน้ำ ขึ้นไม่ได้เดี๋ยวขอลองขุดทางขึ้นก่อนนะ เอ้าขึ้นไม่ได้ ติดหัวอะไรนักหนา โอเคตรงนี้มันมีรูเหมืองด้วยนี่ โอ้แค่รู ไม่ใช่เหมืองแค่รูครับ เอาลงสิลง ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะ ทำการผมขอปักไฟรอบๆก่อนแล้วค่อย ไปขุดนะพวกเหล็กพวกอุ้ย งูทับหมดเลย ไม่มีแล้ว เอาไว้ไหนดี เหล็กโคตรเยอะเหมืองเนี่ย โอเค อะไรเนี่ย เฮ้ย เหมือนผมเห็นอะไรขาวๆเมื่อกี้ใช่ปะ อ๋อบล็อกตกใจหมดนึกว่าอะไร น้ำมาจากตรงนี้ใช่ไหม ใช่ด้วย ไม่มีอะไรใช่ไหม น้ำอะไรเนี่ย โอเคจะทำการเดินลงไปแล้วนะ ทางตันนั่นไงชัดเลย ตอนนี้มันเหล็กผมมีอยู่ ว้าวเหล็กผมมีอยู่46ก้อนนะ อุ๊ยเหล็กตรงนี้เกือบมองไม่เห็น คืนสิโอ้โห เหล็กแบบอยู่โคตรเยอะอะ ไม่เหล็กเก็บฐานตรงนี้นะ โอเคครับผม ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ช่อง Boss Hammer ด้วยนะครับ วันนี้ ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ลาก่อนนะครับ